สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของตัวเลขนะคะ เป็นการไขตัวตนของชาวเลข 3 ค่ะ แต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวเลขเนี่ยเรามีตั้งแต่ personal number มี soul number มีรหัสชีวิตนะคะ ก่อนอื่นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนคือการถอดรหัสชีวิตของตัวคุณเองค่ะ ว่าคุณเป็นชาวเลขอะไรและมีเลขรหัสชีวิตแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิด บวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะ แล้วมันจะได้เลข2หลัก และเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้น เราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะ ดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะ และนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วย ดึงลงมาแล้วใส่ทับ มันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวของชาวเลข 3 ค่ะ ตัวตนของชาวเลข 3 ก็คือคนเกิดวันที่ 3 12 21 และ 30 นะคะ 32 21 และ 30 ค่ะ คือชาวเลข 3 นะคะ ถ้าคุณเป็นชาวเลข 3 ค่ะ คุณควรจะฟังคลิปนี้อย่างยิ่งเลยทีเดียวจะได้รู้จักตัวเองนะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ชาวเลข 3 ยิ่งต้องฟังเลยค่ะคุณจะได้รู้จักชาวเลข 3 เขาอาจจะเป็นคู่รักของเรา คู่ครองของเรา เจ้านายของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา หรือคนที่เราจะต้องเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าเมื่อเรารู้ตัวตนของเขา เราจะได้ทำตัวถูกนะ ว่าจะคบกับเขาอย่างไร ดีหรือร้ายหรือไม่นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวเลข 3 เลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นค่ะ กด subscribe อาจารย์ก่อนนะเอาละค่ะ ชาวเลข 3 ค่ะ คนเกิดวันที่ 3 12 21 และ 30 เป็นดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะ ดาวพฤหัสคือดาวครู ส่วนใหญ่คือเป็นครู นั่นก็แปลว่าเป็นคนที่มีความรอบรู้นะคะ ชาวเลข 3 ค่ะ รู้มาก รู้เยอะ รู้หลากหลาย มีความรอบรู้ไปทุกเรื่องเลยทีเดียวนะคะ และอยากรู้อยากเห็นด้วยนะอะไรที่โลกรู้ ชาวเลข 3 ต้องรู้ อะไรที่มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ชาวเลข 3 ต้องรู้ทั้งนั้น เพราะว่ามีความอยากรู้อยากเห็น รวมไปถึงชอบสั่งชอบสอนด้วยนะ ชอบชี้แนะ ชอบคอมเมนต์ ชอบสอน ชอบบอก ชอบเล่านะคะ และก็ พูดง่ายๆค่ะชาวเลข3เนี่ย ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านการยุ่งเรื่องชาวบ้านมันอาจจะดีนะคะและก็มันอาจจะมีคนรำคาญก็ได้ที่เรามายุ่งกับเขาเยอะนะคะดังนั้นชาวเลข3ก็ต้องบอกก่อนว่าก็จะมีคนรำคาญเขาเยอะแต่เวลาที่ต้องการความช่วยเหลือหนีไม่พ้นค่ะต้องการคำแนะนำปรึกษาต้องการให้ช่วยเหลือต้องการแก้ไขต้องการคำวิธีการเนี่ยถามใครล่ะก็ต้องถามชาวเลข3นี่แหละค่ะผู้ที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนี่แหละเขาจะได้ช่วยเหลือเราได้เพราะเขาอยากรู้เหมือนกันว่าเราเป็นยังไงเรามีเรื่องอะไรอะไรเหล่านี้นะคะนี่คือบุคลิกลักษณะของชาวเลข3และก็ต้องบอกว่ามีความหลากหลายวาไรตี้มากเลยทีเดียวดังนั้นชาวเลข3ก็เลยยุ่งได้ทุกวงการด้วยนะคะรู้จักผู้คนแล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวเขาได้ตั้งแต่คนกวาดถนนยันรัฐมนตรีนั่นเองนะคะจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่คลุกวงในได้ทุกวงการนะเหมาะกับอาชีพอะไรได้บ้างล่ะง่ายๆค่ะเป็นครูเป็นผู้รู้เป็นคนสอนคนอื่นนะคะถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นเป็นโค้ชจะเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้เป็นโค้ชด้านใดด้านหนึ่งได้หมดเลยแล้วก็เป็น commentator ก็ได้นะคะเป็นผู้ตรวจสอบเป็นคนที่จะต้อง QC สินค้าตรวจสอบระบบตรวจสอบได้ทุกอย่างค่ะเป็นทั้งความชอบในนิสัยและก็เป็นเนื่องจากเขารอบรู้ไงเขาก็เลยอยากรู้ไปทุกเรื่องสามารถตรวจสอบได้หมดด้วยนะคะและคนเหล่านี้ก็อาจจะต้องสอบเอาไลเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะไปเซ็นนั่นนี่ให้คนอื่นนะคะนี่แหละจริงๆชาวเลข3ก็เลยมีอาชีพเยอะมากเลยทีเดียวนะคะแต่เหนืออื่นใดค่ะชาวเลข3ก็ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรเขาชอบถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นและอีกอาชีพหนึ่งนะที่ชาวเลข3ทำได้ก็คือการเป็นธุรกิจขายตรงธุรกิจที่จะต้องยุ่งเกี่ยวกับผู้คนจำนวนเยอะๆมีแขนมีขามีนั่นนี่นู่นนะคะเนี่ยผู้คนจำนวนเยอะเนี่ยชาวเลข3ชอบดังนั้นก็เลยธุรกิจที่เกี่ยวกับขายตรง MLM อะไรเหล่านี้ก็จะเหมาะกับชาวเลข3อย่างมากทีเดียวนะคะแต่ชาวเลข3ก็คือถ้าเรามีลูกเป็นชาวเลข3นะเราควรจะหาให้เจอก่อนว่าเขาเนี่ยเหมาะกับอะไรกันแน่เราจะได้ชี้ทางแบบไปให้ถูกทางให้เขาสักหนึ่งอย่างก่อนนะคะโฟกัสไปเลยเรื่องนั้นแล้วเรื่องอื่นๆเอาเป็นองค์ประกอบก็ได้ไม่อย่างนั้นเก่งทุกอย่างแต่อาจจะไม่โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะทีนี้เรื่องเงินล่ะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงานพอไม่โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะแทนที่จะได้เงินเยอะก็เลยจะกลายเป็นได้เงินกระจัดกระจายมีกระแสสะพัดทางด้านการเงินดีนะชาวเลข3นะคะเพียงแต่ว่าเงินได้จากทางนั้นนิดนึงทางนี้หน่อยนึง รวมกันมันถึงจะได้เยอะให้เป็นก้อนเป็นกำเนี่ยเป็นไม่ได้เพราะว่าไม่ได้โฟกัสมาตั้งแต่แรกอันนี้จะดีมากสำหรับคุณผู้ปกครองพ่อแม่ทั้งหลายที่มีลูกเป็นชาวเลข3นะถ้าคุณได้รู้ก่อนตั้งแต่ลูกยังเล็กอะค่ะคุณจะได้โฟกัสลูกให้ถูกกับสิ่งที่ลูกจะเป็นได้อะไรเหล่านี้เนาะมันก็จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะทีนี้การเงินนะคะจริงๆแล้วถ้าชาวเลข3อะถ้าถามว่ามีเงินเยอะไหมจะรวยไหมเนี่ยนะคะก็มีโอกาสรวยแต่ต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันนะทำอย่างเดียวอาจจะไม่รวยต้องทำโน่นนิดนี่หน่อยรวมๆกันถึงจะได้เยอะนะคะความรักล่ะความรักจะเป็นยังไงชาวเลข3นะคะ เลข3จะบอกยังไงดีเนี่ยอันนี้คือ1อันนี้คือ2อันนี้คือ3 3แปลว่าไม่ใช่2นั่นแปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะมีรักสามเศร้าหรือจะมีรักกันแบบอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มอะนะคะจริงๆแล้วเลข3เนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักจะเป็นเรื่องของเพื่อนเนี่ยมันมีความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจดีนะแต่มีรักเมื่อไหร่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะมันมีอีกคนหนึ่งเข้ามาทันทีเลยมันมีบุคคลที่3ถ้าบุคคลที่3มันไม่ใช่เรื่องคนก็อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรอื่นๆชาวเลข3ก็เลยไม่ค่อยมีความสุขในความรักสักเท่าไหร่เพราะว่ามีตัวแทรกอยู่เรื่อยนะคะมีตัวแทรกอยู่เรื่อยอยู่ดีๆกำลังรักใคร่กันดีอยู่เนี่ยนะคะเอาละมีเรื่องงานเข้ามาแทรกเขาก็ต้องไปทำงานอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหรือเราเป็นชาวเลข3เราไปทำอะไรเยอะแยะมากมายไม่ค่อยได้สนใจคนที่รัก ก็เลยกลายเป็นมีคนอื่นเข้ามาอีกอะไรเหล่านี้นะคะมีหลายบริบทมีทั้งมีรักมากกว่าหนึ่งนะคะมีรักสามเศร้าและมีตัวแทรกในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งทีเดียวนะคะชาวเลข3เนี่ยเขาบอกว่าให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาหัวใจปัญหารักของใครๆก็ได้แต่พอถึงเวลาก็ไม่สามารถที่จะ ให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาของตัวเองได้และตัวเองนี่แหละเป็นบุคคลหนึ่งทีเดียวที่จะมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องของ ความรักสามเศร้านั่นเองนะคะ ทีนี้ โชคลาภมีไหมนะคะโชคลาภของชาวเลข3เนี่ยมีกระจัดกระจายค่ะมีนิดมีหน่อยเท่านั้นเองนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังโรคหัวใจ ระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้นะคะและโรคแทรกซ้อนไม่ป่วยไม่เป็นไรป่วยเมื่อไหร่มีโรคแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะคะทำบุญอะไรดีล่ะ ชาวเลข3ต้องทำบุญด้วยการให้ความรู้ค่ะถวายความรู้พระเณรก็ได้ให้ความรู้สอนคนอื่นเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานอะไรเหล่านี้ก็ได้เช่นกันนะคะหรือพิมพ์หนังสือที่เป็นความรู้แจกคนอื่นนะคะส่วนถ้าจะไป วัดไหนดีไปมูที่ไหนเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นเทพที่เกี่ยวกับความรักแล้วกันจะได้ความรักดีมีความสุขนะคะสุขกายสุขใจอะไรเหล่านี้นะคะเอาละค่ะอันนี้คือเรื่องของชาวเลข3ชาวเลข3จะถูกโฉลกกับใครคนที่จะเป็นคู่มิตรของชาวเลข3ส่งเสริมเลข3ได้นะคะคือ3 6 9 3 6 9เป็นคู่มิตรกันดังนั้นคบกับคนเหล่านี้ค่ะชีวิตจะดีมีความสุขส่วนเลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เยอะเหมือนกันนะเลขที่เป็นศัตรูก็คือเลข1เลข4แล้วก็เลข7นะคะมีตั้ง3ตัวเนี่ย1 4 7ไม่ควรจะยุ่งด้วยที่สุดเลยนะคะชาวเลข3อย่าไปยุ่งกับชาวเลข1เพราะเดี๋ยวทะเลาะกันรู้มากรู้เยอะกับไอ้คนที่มันเก่งอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันทะเลาะกันนะคะดังนั้นก็คือถ้าเรามีเจ้านายเป็นชาวเลข1เลข4เลข7เราก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเจ้านายคอมเมนต์เราอยู่เรื่อยเลยคอยจับผิดเราอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเราเรื่องมากรู้มากเกินไปอะไรเหล่านี้นะคะเราก็ต้องไปอยู่กับเจ้านายชาวเลข6หรือเลข9จะส่งเสริมเราได้ดีกว่านั่นเองนะคะนี่แหละค่ะการรู้เรื่องของตัวเลขมันก็จะมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตนะคะแล้วยิ่งถ้าคุณมีเจ้านายเป็นชาวเลข3คุณก็ควรจะต้องรู้ด้วยว่าควรจะซื้ออะไรให้ชาวเลข3นะคะชาวเลข3ค่ะ ชอบ เงินเพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อของเอาตังค์ให้อยากให้ลูกน้องชาวเลข3อยู่กับเรานานๆบอกเขาเลยว่าเขาจะได้ตังค์เท่าไหร่สิ้นปีจะได้โบนัสเท่าไหร่นะคะถ้าเรามีเจ้านายเป็นชาวเลข3เราอาจจะให้เงินไม่ได้เนี่ยนะคะเราก็อาจจะ ให้คอร์สอบรมหรือให้อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ที่เจ้านายชอบอะค่ะเราต้องไปรู้ก่อนเจ้านายชอบอะไรเขาชอบหลักก็ชวนเขาไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อปอะไรเหล่านี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขต้องบอกว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวการได้ล่วงรู้เรื่องตัวเลขรู้ตัวตนของใครก็ตามเนี่ยนะคะแน่นอนรบ100 ครั้งเราจะชนะ100 ครั้งเพราะเราได้ล่วงรู้มากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะนะคะมีคำถามเกี่ยวกับตัวเลขหรืออยากจะแชร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะเขียนไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะแล้วอาจารย์จะมาตอบให้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ